<laughs> ขอโทษด้วยนะกล้องตก โอเคค่ะ วันนี้นะมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวของที่เพิ่งไปซื้อมานะ ก็ นี่ถ่ายบนโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เสียงอาจจะแบบเบานิดนึงเพราะว่าเพิ่งแข่งกีฬาสีเสร็จก็แบบเสียงก็แบบ ไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็ถ้ามีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรเข้ามาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้นะ ของที่เราไปซื้อมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น อันนี้เป็นกล่องใส่ของนะ นี่นะคะ ก็มันจะมี2ชั้น3ชั้นก็ไม่รู้อะ อยากแกะนี่นะคะ เขาเขียนว่ากล่องมินินะ โอเคมาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ก็ใช้กรรไกร <laughs> โอเค ตัดต่อไม่ได้นะต้องขอโทษด้วย นี่นะคะ แกะออกมาแล้ว น่ารักอะแกะยังไงก็ไม่รู้ แกะยังไงอะ แกะจากข้างบน แกะอย่างเงี้ยนะ น่ารักอะ <laughs> มีชั้นอย่างนี้นะอยู่ข้างใน นะคะ โอเค เอาไว้ใส่ของจิ๋วละกัน ค่อยไปซื้ออีกอันหนึ่งเพิ่ม โอเค นี่นะคะ ก็น่ารักมากเลย ราคา 20 บาทนะคะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อก็สั่งได้นะ ก็จะมีสีชมพู สีม่วง แล้วก็สีฟ้านะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะ เป็นตัวตาปั๊มอ่ะ เราไว้ปั๊มที่สินค้าเรานะ เป็นโลโก้ นี่นะคะ โอเค น่ารักอ่ะ มาแกะกันเลยดีกว่านะคะ
ไอ้นี่ข้างบ้านเราเท่าไหร่2,500เหรอ
โอเค
เนี่ย
อ่ะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้อาจจะเป็นตัวปั๊มหรือเปล่า น่าจะใช่นี่นะคะ เป็นตัวปั๊มมัน โอเค แล้วก็จะมี แล้วก็ตัวปั๊มต่างๆนะ นี่ เป็นรูปปั๊มน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เอาไว้ปั๊มที่ตอนเราส่งของให้เขาอะ ปั๊มที่ซองสีน้ำตาลนะคะ ก็ โทษนะ กล้องตก ก็จะต้องมีผิดพลาดกันบ้างค่ะ ใส่เข้าไปยาก
ผมจริงๆก็รถ พี่บอย
โอเค นะคะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ โอเค สองอย่างแล้วนะ ต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายในร้านนี้ก็จะเป็นซิปล็อกนะ เป็นถุงซิปล็อกน่ารักมากเลย เราซื้อเป็นลายหมีภูนะ ก็จะมีเป็นสติปด้วยอะ แต่ว่าซื้ออย่างเงี้ยน่ารักดี นะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลย
เราต้องการ
นี่นะ ข้างๆมันก็จะ มีแบบการใส่การใช้นะ เหมือนรูปนี้เป็นสกุชี่เลย แกะนะ ก็ มันจะมีรูตรงนี้นะ เราแกะแล้ว ก็เหมือนขนมญี่ปุ่นเลยการแกะ นี่ น่ารักอะ น่ารักอะ เออ น่ารักอะ เธอดูสิ น่ารักมากเลยอะ พรุ่งนี้จะไปซื้อสติป
ว่าบางที่รู้จักคนละคนกันเหรอ
นี่
บ้านให้เขา
น่ารักมากเลยค่ะ นี่
แม่บอกว่า
น่ารักอ่ะ ใครสั่งของเรานะ
บ้านให้เขาขายปลาในตลาด
จะปลื้มมากเลย ค่ะ ก็อันนี้นะ โอเค พรุ่งนี้จะไปซื้ออีก โอเคนะคะ เราขายนะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เราขาย 50 บาทนะ เพราะเราซื้อมา100เราลดให้นะคะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสกูชี่นะ 5 อันนะคะ อันแรกก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะ มีพวงกุญแจด้วย อันที่2เป็นซูชินะคะ เป็นซูชิ อันที่3เป็น กะหรี่ปั๊บนะ นี่พวงกุญแจหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ สีเขียว มีเกล็ดกับ น้ำตาลด้วย แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็น แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอก แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งอ่ะ เป็น ปาท่องโก๋นะคะ แต่ว่าให้เพื่อนไปแล้วนะ ก็วันนี้นะคะ ของที่เราซื้อมา ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปอาจจะนานหน่อยนะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย